สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยจะผัดหมูสามชั้นใส่พริกแกง ใส่หน่อไม้ค่ะพี่น้อง คั่วหมูได้จักวางหนึ่งแล้วนะคะ เนี่ยพี่น้อง หน่อไม้เยอะนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ถืกพี่น้อง อ่อนอ่อน อาอ้อยสะออน หมูก็สิให้หลานกินละ หน่อไม้อาอ้อยก็สิกินเองนะคะ หมูผัดหน่อไม้นะคะ หน่อไม้พริกแกงค่ะ ใส่หมูสามชั้นพี่น้อง หน่อไม้จืดจืด มีแต่อันอ่อนๆ พี่น้อง อ่อนหลาย อาอ้อยสะออนแหม อาอ้อยเลยมาผัด ใส่หมูสามชั้น ใส่พริกแกงพี่น้อง หน่อไม้ผัดพริกแกงนะคะ แซ่บๆ กินข้าวนำกันเด้อจ้า อู้ย พี่น้อง หน่อไม้จืดจืดนะคะ หน่อไม้ก็จืดดีกะนาย ใส่หมูสามชั้นค่ะ ของโปรดหลานนะคะ บีบีมักกินหมูสามชั้นค่ะพี่น้อง หน่อไม้อ่อนนี่ กินได้เป็นหน่อเป็นหน่อเลยพี่น้อง หน่อไม้อ่อนดีดีนะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง หน่อไม้ผัดพริกแกงนะคะ แซ่บๆ ค่ำๆ ค่ำอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย เก็บร้านจ้ะ ช่วงนี้อาอ้อยบ่ได้ไลฟ์สด ขอโทษหลายๆ เด้อค่ะ ยาก ยาก เพราะว่าสิเฮ็ดเวียกแล้วก็ค่ำค่ะพี่น้อง เกรงใจผู้อัน พี่น้องผู้เพิ่นนั่น ถ้าฟังอาอ้อยก็มีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาอ้อยยากอยู่ เพราะว่าอาอ้อยปรับปรุงบ้านเช่า อาอ้อยต้องทาสี ทำความสะอาดบ้านเช่าค่ะพี่น้อง ก็เลยยาก ทั้งแล่นขายของซอยน้อง อาอ้อยก็เลยยังยากอยู่ค่ะพี่น้อง โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ คนให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อก่อนค่ะพี่น้อง โรย โรยผักให้มีสีสันจักหน่อยก่อน พี่น้อง ถ้าตักข้าวเจ้าไว้ค่ะ ผู้ใดเฮ็ดการเฮ็ดงานตื่นขึ้นมา อยู่เมืองนอกเมืองนาตื่นมาถ้ากินเลยค่ะ ตักข้าวเจ้าราด แซ่บเลยพี่น้อง ผัดหน่อไม้ ผัดหน่อไม้ใส่พริกแกงนะคะ ใส่หมูสามชั้นด้วยค่ะ หน่อไม้ผัดพริกแกง หุ่นหมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย ของมักบีบีนะคะ ไป หากินนำกันจ้า เตรียมซ้อน เตรียมซ้อน เตรียมจานตักข้าวทาอ้อยนะคะ เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มากินนำกันจ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆ เตรียมข้าวไว้ทาอ้อยเลยจ้า